ครับ เมื่อกี้เราก็ พูดถึงเรื่องเสียงที่มีผลต่อหูในฐานะของนักดนตรีนะครับโดยเฉพาะมือกลองเนี่ย ถามว่ามันจะส่งผลอย่างไร คือหูคนเราทุกคนนะครับก็จะ มีมาตรฐานการได้ยินที่ถือว่าไม่ต่างกันมากนะฮะเพราะฉะนั้นหมายความว่ายิ่งระดับเสียงคือเดซิเบลที่มันดังมากขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการทำงานของหูที่ทำงานหนักขึ้นยิ่งเราได้ยินเสียงในระยะเวลาความดังระดับนั้นนานๆเรื่อยๆสะสมไป เป็นเดือนเป็นปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประสาทหูเนี่ยเราจะเกิดอาการเสื่อม ผมเคยไปปรึกษาหมอนะฮะคุณหมอ บอกว่าเรามีปัญหาเรื่องหูเนี่ยคุณหมอถามคำแรกเลยว่า คุณชอบยิงปืนหรือเปล่า ผมก็บอกว่าเปล่าครับผมเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาพบคุณหมอคือหนึ่งเป็นคนชอบอยู่ในที่เสียงดังเช่นเป็นคนชอบยิงปืน ชอบเล่นประทัด เป็นคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆหรือเป็นคนที่ต้องทำงานในที่ที่เสียงดังนะฮะเป็นสนามบินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งบุคคลเหล่านี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงที่หูจะเกิดปัญหา ทีนี้เราก็จะมาพูดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรอันดับแรกที่เกิดขึ้นคือ ประสาทในหูมันจะเสื่อมสภาพพอมันเสื่อมสภาพมันจะส่งผลอย่างไรถ้าภาษาทั่วไปที่เขาเรียกกันก็คือเรียกว่าหูวิ้งนะฮะคือมีเสียงในหู นะครับภาษาอังกฤษถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกว่า tinnitus นะฮะทางการแพทย์เขาเรียกว่า tinnitus คือเซลล์ ระบบประสาทหูเสื่อมพอเสื่อมเข้าไปนานวันเข้ามันก็คือเสีย ทีนี้ถามว่าหูวิ้งมันเกิดจากอะไร หูวิ้งเกิดจากการที่เราได้ยินเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเหมือนมีจิ้งหรีดอยู่ในหูหรือจะเป็นเสียงต่ำแล้วแต่คนจะเกิดอาการเสียงนั้นเกิดจากอะไรเสียงนั้นไม่มีตัวตนนะฮะไม่เคยเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าสมองเราเนี่ยพอเรารับรู้ว่าคลื่นความถี่ไหนมันหายไปเนี่ยสมองก็จะเหมือนจำลองความถี่นั้นขึ้นมาเพื่อให้ระบบการทำงานทั้งหมดยังปกติอยู่เสียงที่เราได้ยินมันก็จะมีความแตกต่างของผมเนี่ยมีเสียงวิ่งอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเป็นมาหลายปีแล้วเหมือนกัน เคยไปตรวจเข้าแลบ เขาก็เช็คออกมาว่าคลื่นที่ผมได้ยินอยู่เนี่ยความถี่อยู่ที่ 8,000 เฮิรตซ์ 8,000 เฮิรตซ์ก็คือจะเป็นเสียงค่อนข้างสูงเลยฮะเหมือนจิ้งหรีดเลยอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นบนกลอง 8,000 เฮิรตซ์ก็อยู่ราวๆพวกเนี่ยพวกฉาบพวกเครื่องทองเหลืองเนี่ยซึ่งแน่นอนเมื่อก่อนเราก็อยู่กับมันอย่างเงี้ยเป็นเวลา10 ปีเพราะนั้นเสียงเหล่านี้มันก็แทรกซึมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
มีคำถามอย่าเก็บไว้ ส่งคำถามมาให้เราตอบได้ที่ Facebook/gmmmusic เรามีรางวัลให้คุณ